สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอำนวยสังวาลเล็กนะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ศูนย์เรียนรู้อดุลคลองหลวงฟาร์มเห็ดนะครับตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้รายการลุงนวยช่วยกันชิมนะครับ จะพาไปชิมอะไรนะครับ อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมแล้วนะครับ อันนี้คือเค้กกล้วยหอมนะครับ เค้กกล้วยหอมอันนี้ เดี๋ยวผมจะมาชิมว่ารสชาติเป็นยังไงกระบวนการผลิตเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับวิทยากรท่านนี้นะครับ น้องพาเดี๋ยวให้น้องพาแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุภาวดีคลองสิงห์นะคะ ชื่อเล่นชื่อพาค่ะ
อ่าอันนี้ให้แนะนำหน่อยคร่าวๆกระบวนการผลิตคร่าวๆอ่า
อ่ะ กระบวนการผลิตคร่าวๆนะคะ
อ่า
เค้กกล้วยหอมที่นี่จะเป็นเค้กกล้วยหอมเห็ดนะคะ แล้วก็จะมีใส่เพิ่มความกลมกล่อมขึ้นมาก็คือใส่กะทิลงไปนิดนึงใช่ค่ะ
อ๋อใส่กะทิ อันนี้เราเพิ่มความอร่อย
ใช่ค่ะ เพิ่มความอร่อย เพิ่มความหอมกลมกล่อมขึ้นมา
อื ม
ทานแล้วมันจะรู้สึกนุ่ม
นุ่มขึ้น
นุ่มมาก ใช่ค่ะ
อืม เดี๋ยวต้องลอง
ต้องลองค่ะ
ต้องลองต้องลอง
ต้องต้องลองต้องลอง
อ่า วันนี้เดี๋ยวผมแนะนำอีกท่านหนึ่งพอดีมาเป็นวิทยากรที่นี่ด้วยวันนี้นะครับผู้ใหญ่อ้าวแนะนำตัวนิดหนึ่งผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะปทุมรัตน์ธรรมโมนะคะ เป็นประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดปทุมธานีค่ะ
อ่าอ่าก็รู้จักกันดีกับผู้ใหญ่มานานแล้ววันนี้ก็ถือโอกาสเดี๋ยวผมชิมคนเดียวอาจจะผู้ชมอาจจะบอกเออโกหกหรือเปล่าหลอกลวงหรือเปล่าเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่แหม่มชิมด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ้าววิทยากรแกะมาเลย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวแบ่งกันคนละครึ่งไม่เปลือง
อ้าว ช่วงนี้ต้องชิมคนละชิ้นไปเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่อ๋อโควิดโควิดใช่ไหม
ใช่โควิดต้อง
ก็มี
อ่าอ่าเดี๋ยวส่งให้ผู้ใหญ่เลยเดี๋ยวผมแกะอ่าให้ให้ผู้ใหญ่ชิมก่อนยัง
คนละชิ้นคนละชิ้นค่ะ
ชิมก่อน
ไม่ต้องบรรยาย
อ๋อโอเคโอเค
เออชิมสักพักหนึ่งไม่ต้องหมดก็ได้
ขออนุญาต เหรอ
ท่านผู้ชมขออนุญาตชิมนะ
ถ้าท่านก็แล้วกันนะถ้าเอาหมด
เพราะรายการลุงนวยช่วยกันชิมเนี่ยต้องชิมครับต้องขออนุญาตเพราะถ้าไม่ชิมเนี่ยผมจะบอกว่ามันดีไม่ดีเนี่ยมันก็จะโกหกหลอกลวงกันนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
นุ่มไหมคะ ขนาดแกะยังนุ่มเลยค่ะ
ที่จับ ที่สัมผัสนะผู้ชมเนี่ยดู
เนื้อมันนุ่มมาก
สัมผัสนะผมบีบโน่นนี่เด้งดึงเด้งดึงเลยนะครับสุดยอดสุดยอดแต่ว่าเดี๋ยวต้องชิมรสชาติก่อนนะครับต้องชิมก่อนผมไม่ชิมหมดอะแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วเพราะชิมมาหลายที่แล้วชิมมาหลายที่แล้วผู้ใหญ่
พอจิ้ม
เป็น
แหม่มชิมเลยเดี๋ยวผมพูดก่อนแล้วผู้ใหญ่แหม่มตอบว่าเป็นไงชิมก่อนนะครับชิ้นหนึ่ง
เป็นไงเป็นไง
ต้องต้องชิมกี่ชิ้นคะ
ขอน้ำนิด
ชิมจนหมดอันหนึ่งจะรู้
เราถ่ายถ่ายกันสดๆเราไม่มีหลายเค้กเค้กเดียวจบ
ค่ะ
เค้กเดียวจบพอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็ต้องมีน้ำกลั้วนิดวันนี้ลืมเอาน้ำเดี๋ยวผู้ใหญ่กินช้าๆนะ
อ๋อ ค่ะ
ผมพูดด้วยกินด้วยอาจจะติดคอ
ค่ะ
โอเคสองคำรู้แล้ว
รู้ยังคะ
เดี๋ยวจะบอกท่านผู้ชมคือสัมผัสเนี่ย มันได้เลยความนุ่ม รสชาติลงตัวนะครับแล้วอันนี้ก็ส่วนผสมก็โอเค
ไม่หวานมาก
ใช่ไม่หวานมาก เพราะฉะนั้นก็ทานร่วมกับกาแฟกาแฟหรือเป็นอาหารเบรกได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ผมว่าสุดยอดอ่ะผู้ใหญ่แม่มีคนหนึ่ง
ค่ะ
รสชาติเป็นยังไง
ก็ เออก็ทานเค้กกล้วยหอมมาเยอะอะนะคะแต่ว่าที่นี่จะมีรสชาติ
ใช่ นุ่มไหม
นุ่มละมุนลิ้นนะคะ
ไม่ด้านนะ
ไม่ได้
บางที่กินนะผู้ใหญ่มันมันด้านด้านแป้งแป้ง
ด้านๆแล้วจะฝืดคอ
ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วก็เนื้อข้างในเขาจะหยาบ
อืม ใช่
แต่ที่นี่การันตีด้วยความนุ่มนิ่ม แล้วก็ละมุนลิ้น
ใช่
แล้วพอสัมผัสเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่ามันจะหวานน้อย
ใช่
มันเหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ชอบความหวาน
อย่างนี้สมควรให้ไลค์ไหม
สมควรสองไลค์ไปเลยค่
ไลค์นะครับผู้ใหญ่
ไลค์
ะ
ให้ไลค์ผมให้ไลค์ด้วยนะครับเอาตอนนี้ฝากไว้หน่อยเผื่อผู้ชมสนใจจะออเดอร์
เลย อ๋อค่ะ
ฝากเบอร์ไว้นิดนึง
ใครที่สนใจนะคะก็ติดตามในเพจของอดุลคลองหลวงฟาร์มเห็ดได้เลยนะคะ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด ศูนย์ หก เจ็ด เก้า สอง อันนี้เบอร์คุณอดุลนะคะ แล้วก็เบอร์อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า สอง สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด อันนี้ของพาเองค่ะ
ครับก็สนใจก็ทักติดต่อเข้ามาได้หรือมาเรียนรู้ก็ยินดีได้ใช่ไหมเพราะวิทยากรพร้อมอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องพานะครับขอบคุณผู้ใหญ่แม
ค่ะ ได้ค่ะมาเรียนรู้ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มนะครับแล้วก็ขอบคุณอดุลคลองหลวงฟาร์มเห็ดด้วยนะครับวันนี้ลุงนวยช่วยชิมก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ฟาร์มเห็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายแล้วเจอกันนะคะ
บ๊ายบาย